เครื่องยนต์ขนาด 7.5 แรงม้า ชนปั๊มแรงดันสูง ขนาดตัวปั๊มเข้า 2 นิ้วออก 2 นิ้ว ตัวปั๊ม ส่งสูงได้ 75 เมตร ดูดลึก 7 เมตร รับประกันคุณภาพ 6 เดือนเต็ม ดีไซน์สวยงาม คาร์บูเรเตอร์ Made in Japan ดีไซน์สวยงาม แรงทนทานกระทัดรัด ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube TikTok และเพจร้านเอกเกษตรด้วยนะครับ